นี่ครับหลังจากที่ทำเสร็จแล้ว นี่ก็เอามาต่อ ผมจะงงว่าเอ๊ะ ตัดอย่างนี้แล้วมันจะต่อยังไง นี่ครับ ไปตัดท่อ พี วี ซี ที่ใหญ่กว่านี้แล้วก็มาตัดผ่าออก แล้วก็เอามาประกบ ประกบรอยต่อเนี่ยอันนี้กระดาษทรายขัด แล้วก็เอากาว ทาท่อทา แล้วก็เอาท่อ พี วี ซี ที่อยู่ ตัวนอกเอามาครอบไว้ แล้วก็ คือตอนตอนที่จะทาก็ทากาวทั้งทั้งสองตัวแล้วก็ประกบเข้าไปแล้วก็เอาลวดรัด ตัวกาวจะทำปฏิกิริยาคือมันเป็น สารละลายนะมันก็จะทำให้ พี วี ซี เนี่ย มันละลายเป็นเนื้อเดียวกัน เดี๋ยวรออีกอันนึงครับอันนี้ อันนี้ประกบแล้ว รอกาวแห้ง เพราะว่าท่อมันไม่สามารถที่จะใส่ข้องอ ใส่ข้องอหรือใส่ต่อตรงหรือว่าอะไรได้แต่จริงๆมันก็มีวิธีคือใส่ท่อยาง แต่ท่อยางมันก็จะมี มันจะมีความขรุขระมันทำให้ เศษพวกนี้มันเกาะได้ ทีนี้ก็เลยใช้ลักษณะเอ่อเอาท่อพวกนี้มาทำแทนเพราะว่า มันไม่มีแรงดันไม่ได้รับแรงดันแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง คือใช้กับท่อ พี วี ซี ที่เป็นท่อสี่หุ่นที่เป็นท่อน้ำแรงดันก็มันก็ใช้ได้ แต่ต้องให้มันสนิทจริงๆนะครับไม่ให้มันรั่ว ตอนทากาวต้องทาให้ทั่วเลย ประมาณนี้ นี่ครับวิธีแก้ไข ตอนแรกกะให้ช่างมาทำก็คือช่างทำแล้วกะซื้อเวลา สุดท้ายก็ได้เวลามาแต่เป็นเวลาของเราเองแก้งาน <laughs> ไม่ซีเรียสหรอกงานแค่นี้หมูหมู ท่อมีแค่นี้จากห้องห้องน้ำชั้นสองมีสองห้องห้อง ห้องนอกกับห้องใน ท่อนี้ยาวเมตรเจ็ดสิบห้าเอง แค่นี้ยังตันอะ แต่มันเป็นท่อแนวนอนเนี่ย ช่างส่วนใหญ่ก็จะมักง่าย ก็จะทิ้งพวกเศษพวกนี้ลงเพราะว่ามันง่ายกว่า อันนี้ท่อท่อส้วม สี่นิ้ว นี่ท่อน้ำทิ้งสามนิ้ว โอเคครับวันนี้ก็น่าจะจบงานแค่นี้ ก็ต่อไปก็ใช้ยาวๆลืมไปเลย จบงานขอบคุณครับ